สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ่าก็น้องอ่าทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ
อ้าวททำงานที่ร้านสปาค่ะ ก็คือทำหน้าที่หลายอย่างทั้งนวดหน้าทั้งนวดตัวค่ะ
อืม อืมครับครับแล้วแล้วมีมีอาการอะไรบ้างครับอ่าสักสักอ่ายี่สิบก่อนก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะที่ที่จะใช้เครื่อง
อาการ
itera ครับ itera care ครับ
อ๋อก็คือมีอาการปวดสะบักค่ะสะบักฝั่งซ้าย เพราะว่าเป็นคนที่ใช้น้ำหนักมือฝั่งซ้ายเยอะ แล้วพอเวลานวดไปอย่างเงี้ยก็คือเสียงตรงช่วงสะบักเนี่ยมันจะดังก๊อบแก๊บแล้วสะบักหนูมันจะไม่เท่ากันฝั่งเนี้ยจะมีปัญหาเยอะแล้วก็คือปวดอะค่ะปวดอะพี่
อืมอืม
ไปนวดไทยไปนวดอะไรก็คือช่วงเวลาวันหยุดอย่างเงี้ยก็คือยังปวดไม่เคยหายค่ะไม่เคยดีขึ้น
ครับ อืมอืม ไม่เคยดีขึ้นเลยเนาะโอเคแล้วเมื่อกี้ได้ใช้เอ่อเครื่อง
ใช่
itera care ไปประมาณสิบห้านาทีรู้เป็นยังไงบ้างครับเปรียบเทียบก่อนและหลังครับ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ แล้วก็ยกแขนแบบยกแขนอย่างเงี้ยก็คือยกได้สุดแล้วคือเสียงดังก๊อบแก๊บก็คือไม่มีแล้ว
อืมอืม โอ้ดีมากเลยครับดีมากดีมากโอเคก็นะสุดยอดเลยครับเครื่อง
ใช่ ค่ะ
itera care นี่สามารถช่วยน้องเขาได้เนาะแล้วก็อ่าต้องต้องขอบคุณน้องนะครับที่อ่าได้ได้ทดลองเครื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ